จะไปโรงเรียนเหรอคะ
ไปแสดงค่ะ
อ๋อวันนี้ไปแสดงด้วยพ่อเห็นรูปที่คุณครูถ่ายให้อยู่ คุณครูถ่ายให้ตอนที่นั่งกับเพื่อนเป็นกลุ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามา
ก็เห็นเขาหอมเลยตัวสูงกว่าเพื่อนเลย
มีความสุขดี
กินข้าวกับอะไรลูก
กินข้าวเช้านั่งดูทีวี
หมูค่ะ
อ๋อหมูทอดหมูแดดเดียวเหรอ่ะ
เอาวี
อืม
เล่นไลน์
กินข้าวเยอะๆนะจะได้มีแรงไปเต้นนะ แสดงอะไรอ่ะลูก
เต้นวันประชุมผู้ปกครองค่ะ
อ๋อ เต้นเพลงอะไรฮะ
ผมเต้นเพลงบุญบั้งไฟ
โอ้ ดีจัง
เดี๋ยวนี้ส่งให้พ่อดูนะ
ค่ะ อยากเห็นพ่ออยากเห็นจ้ะเห็นข้าวหอมเต้นดอแดกดอแดกอยู่ โน้นี่แต่งหน้าเองเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหแต่งหน้าสวยเลยนะ
ถึงตอนเวลาเปิดเทอ
ด้วยอ๋อ
มเบื่อเบื่อ
โตเป็นสาวแล้ว
ไม่รู้จู่ๆก็อยากจะไปโรง
พ่อเพิ่งจะตื่นนาฬิกาเพิ่งจะปลุก
ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันชีวิตทุกวันมีความสุขดี กินข้าวเช้านั่งดูทีวีดูซีรีส์เล่นเกมเอาวีเล่นเฟซเล่นไลน์ทั้งวัน พ่อแม่บ่นว่ามันไม่ดีเอ๊ะทำไมปิดเทอมปีนี้ ถึงนานจัง อยากไปโรงเรียน โรงเรียน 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 อยากไปเจอครูเจอเพื่อนเจอเธอคนนั้นรับส่งโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันทุกวัน มันมีความสุข
ว่าไหนอันนี้พี่เลยเหรอ อ๋อ น้องก็หนึ่ง ว่าทำไมตัวเล็กกับปสาม พี่น้องนั่งลงอย่างนี้ โค้งมาแบบนี้ จะเจ็บเข่าไหม นั่งยองๆนะน้องนั่งยองๆหนึ่งสองสามเอาทำท่าเท่เท่ เอาเท่ค่ะหันหน้ามาหาคุณครูหนึ่งสองสามท่าเท่ค่ะ น้องอยู่กับที่
ครูจอยก่อนไปรายงานตัวกับครูจอยก่อนครูจอยจะได้รู้ว่าใครมาแล้วนะลูกนะเพราะฉะนั้นนั่งตรงนี้ก่อน
นั่งลงนะ มาผู้ชายต่อแถวก่อน
She is beautiful. Why does she sleep in our bed? Oh, I am sorry. I am Snow White. Snow White!
Kill Snow White, abracadabra, the song of magic.
Wow, it looks. Why suddenly feel so Oh, you saved my life. Hooray! The princess is alive!
ขอเชิญรับชมการแสดงบุญบั้งไฟ ค่ะ
3 2 1 ไป
โอฮะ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 โอ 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 โอเจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ ละนอ โอ้ฮะโอ ละนอ พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังหาวยังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ โอฮะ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 กะจังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์อายคอยเจ้าบ่ตาวคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไว้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮ้อนนำเจ้าเด้ออายยังหำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสัก ครากลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ ทั้งสองรายการแสดงนะคะเป็นการรวมตัวกันตั้งแต่ป .1 จน
ค่ะสวัสดีครับผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้หลายคนก็ได้คุ้นหน้าแล้วนะได้ตอนเช้าหรือบางทีตอนเย็นก็ได้พบปะกับผู้ปกครองนะคะ ส่วนผู้ปกครองที่เข้ามาใหม่ในปีการศึกษานี้นะคะ ในระดับห้องเรียนของลูกหลานของเราในวันนี้จะมีโอกาสได้
ทุกท่านนะคะ ก็เป็นวาระของผู้อำนวยการโรงเรียนนะผู้ปกครองก็คงจะตั้งความหวังไว้อยากรู้ว่าลูกมาโรงเรียน7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนี้เขาทำอะไร นะคะในภาพรวมถ้าผู้ปกครอง มีคุณครูผู้ช่วยก็คือคุณครูลลิตาและคุณครูแววดาวนะคะป.2/3 คุณครูประนอมบุษโสภาและคุณครูปานิกาพรหมยินป.2/
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียนที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูใจดีทุกคนได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น
มาร่วมประชุมผู้ปกครองวันนี้นะคะ มีเก้าอี้ว่างด้านหน้านะคะ เรียนเชิญผู้ปกครองนั่งได้เลยนะคะ วันนี้เราจะสัมภาษณ์ว่าลูกเราอ่ะนั่งเรียนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรายังมี ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ช่วยเขียนชื่อที่รองเท้าผ้าใบกับรองเท้านักเรียนนะคะ เพราะว่ามีบางครั้งอาจจะหลงแล้วก็ลืม2เดือนหน้าประมาณวันที่ 17 ถึงวันที่ แป๊บนึงนะคะ วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 เราก็จะสอบ นะคะ สอบกลางภาคของภาคเรียนที่ 1 แล้ว เราก็จะมีเวลาประมาณสัก 1 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันนี้จนถึง วันสอบ คุณครูก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกับคุณครูนะคะ เพราะว่าน้องขึ้นมาป.2 แล้ว เวลาทำข้อสอบประเมินเนี่ยจะแตกต่างจากป.1 ถ้าเป็นป.1 เนี่ยคุณครูเวลาสอบเนี่ยเขาจะอ่านให้ทั้งคำถามคำตอบ แต่ขึ้นมาป.2 ไม่มีการอ่านให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องฝึกอ่านให้คล่อง ยังมีน้องๆบางคนนะคะที่ยังอ่านหนังสือไม่คล่อง บางคนอ่านได้ แต่จับใจความไม่ได้ ครูปุ้ยก็เลยบอกว่าขอความร่วมมือในการอ่านหนังสือวิชาอะไรก็ได้ อ่านทุกวันวันละหน้า หรือหนังสือนิทานในส่วนที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ ที่เป็นอุบัติเหตุนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำเด็กๆเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพและโรงพยาบาลเอกอุดรค่ะ ค่ารักษาพยาบาลในแต่ละครั้งนะคะ ก็คือของการเกิดอุบัติเหตุคือ 8,000 บาทนะคะ สามารถพาน้องเข้าไปแล้วก็แจ้งชื่อว่าแล้วก็บอกว่าเป็นนักเรียนของโรงเรียนเซนต์แมรี่ได้นะคะ สามารถได้นะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนคุณครูก็จะนำส่งโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการขอความอนุเคราะห์ ผู้ปกครองช่วยตรวจดูสมุดการบ้านของน้องนะคะ ว่าในแต่ละวันน้องมีการบ้านอะไรทำหรือยัง ถ้าทำแล้วรบกวนผู้ปกครองเซ็นชื่อกำกับให้ด้วยว่าตรวจให้แล้วนะคะ อันนี้คุณครูฝาก แล้วก็ในทุกวันพุธคุณครูจะต้องเก็บสมุดการบ้านของน้องๆมาตรวจนะคะ ก็ขอความร่วมมือถ้าบางครั้ง ของป.2/2 ชื่อคุณครูแววดาวทองทวีนะคะ จะ บริการติดต่อสื่อสารดูแลเด็กๆในชั้นระดับป.2/2 คู่กับคุณครูนะคะ เดี๋ยวให้ครูแววแนะนำตนเองนิดนึงนะคะ
ท่านผู้ปกครองสวัสดีครั้งหนึ่งเนาะถึงจะได้ชินเสียงในห้องประชุมก็แล้วแต่นะคะ แต่นี่เราคุยกันแบบ ครอบครัวเนาะเพราะว่าอยู่กับลูกๆของเรานะคะครูปุ้ยได้บอกแล้วเนาะเด็กๆมีเซอร์ไพรส์มีเขียนการ์ดให้นะคะ แต่ว่าท่านต้องมาดูเองเพราะว่า ใครลูกใครนะคะนะ เขามีความในอยากจะบอกส่วนหนึ่ง
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆ ก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
แม่หมดเลยเหลือบ้านคนหนึ่งแหละบ้านอยู่เป็นนักเรียนให้ครูแววได้สอนนะโอเคไหม นี่ก็หายไป โอเคค่ะ
ไม่เอาแล้วลูกไม่เอาแล้วค่ะค่ะ
ห้อง
ค่ะค่ะ พ่อกับแม่เขาไปทำงาน ก็เลยเอามาเลี้ยงด้วย
เลยเหลืองห้องของหาย
แต่ว่าอยู่บ้านดื้ออยู่นะคะบ้านดื้ออยู่
เขานิ่งเขานิ่ง
แต่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่อง เวลาเขาจะ ความจำเขาใจ แต่ว่าจะสั้นหน่อย
เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
ไม่เหรอ
ดีนะ
เหรอ
ดีมากเลย
ถ้าเป็นเรื่องที่เขาสนใจ
ใช่เขาจะชอบวาดรูปที่เขาชอบ
ชอบทุกคนคนที่เรียนกับครูแววชอบวาดรูปมากจนกระทั่งครูคณิตบอกว่าเธอเลิกสอนศิลปะมาสอน
บอกให้เอาใบเสร็จมาให้คุณครูรสลินนะคนไหนเหรอคุณครูรสลิน
รู้จักแต่ครูปุ้ยครูแววบอกแล้วว่า
ว่าอยู่ก็เลยได้ยินคุณครูพูดนี่แหละว่าถ้าเรียกคุณครูรสลินก็จะไม่รู้จักคนไหนเหรอครูเห็นแต่คุณครูอะไรนี่แหละที่เขาพูดอ๋อที่แท้
คุณแม่ระบุไปเลยครูประจำชั้นหนู
ค่ะ
ถ้าให้ครูรสลินไม่ได้ก็ให้ครูแววได้
เดี๋ยวแม่เขากลับมาก็คงจะให้เขาดูแลต่อ
เรื่องเอกสารครูแววรับแทนได้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายพาไป เข้าห้องน้ำแป๊บนึงโอเคค่ะ เข้าห้องน้ำกันก่อน หนูจะไปเข้าห้องน้ำกับยายไหมล่ะ เข้า ปลาจุ่ม หนูอยากกินปลา อยากกินปลาจุ่มหรือไก่ทอด จุ่มสมุนไพร เนาะ ไพร กินไก่ทอด
ถึงแม้ว่าเราจะกลายเป็นแค่ ขอบคุณนะที่เธอยังไม่ลืม ทุกทุกคำที่ยังห่วงใยฉันเหมือนเดิม
ไว้ ลูก อันนี้ไว้นี่แหละเนาะจะได้ไม่ต้องไกล
อืมฮึ
โอ้วันนี้มีไอ้นั้นด้วย ที่ค่ะที่เขาว่ากินกับส้มตำอร่อย
ครับ นี่ถามพี่เขาสิอยากรู้ชื่อพี่เขาถามคำถามเอง
ลองแตะปากมันดู
ทำยังไงนะ
ป้าลองแตะปากมันดู
อืม
มีฟันไหมอ่ะ เอาฟันปลอมใส่ให้มัน
หมอฟัน เอาก็เธอหมอฟันฟันปลอมอะไรก็จะบอกให้ ฮะ ขยับได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ดูสิ
กินลูกกิน
ทำไมคุณครูเขาถึงรู้ว่ายายเป็นครู เป็นครูคนหมู่บ้าน
拜拜，就这样结束我们的爱。爱情它来得快，也去得快，趁现在没有伤害。哦，拜拜。